กินแบบน้ำนะคะ แคบหมูค่ะ คน กับแคบหมู
บ่งั้น
กรอบ ตามด้วยข้าว สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง MO SMILE นะคะ วันนี้โมจะพาทุกคนมากินส้มตำกันค่ะ วันนี้ตำกินเองนะคะ มากินกับย่านะคะ ย่าไม่เข้ากล่องโอเคค่ะ ตำประมาณพริก10 เม็ดค่ะ แล้วก็กับข้าวนะคะ ข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียวนะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ มาไม่ได้ถ่ายคลิปลงนานแล้วทุกคน
เด็กเป็นไงมาดักแกง
กินแบบน้ำนะคะ แคบหมูค่ะ คน กับแคบหมู
บ่งั้น
กรอบ ตามด้วยข้าว แซ่บ น้ำแล้ว น้ำปลาร้า นัวคน โคตรกรอบอะทุกคน แหม่มซื้อได้บ้าง
นี่เลยได้
แซ่บทุกคน กรอบมาก อือหือ
อยู่ในตกแจงนั้น
พอกินแคบหมูไปมันออกเลี่ยนๆนะทุกคน เลี่ยนนิดหน่อย แล้วก็ได้ แคบหมูมันจะติดเนื้อมันมันด้วยก็เลยออกเลี่ยนๆหน่อย แต่ก็อร่อยนะ
น่าจะงงนะครับ ครบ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 เงินทำไม
ไม่เคยกินหมดเลยทุกคน ถ้าไม่มีโชคก็คือกินไม่หมด มัวจะเป่าทำไมวะ
ใส่ยืดกลางจุด
แข็งมาก ทุกคนดูน้ำมันสิ น้ำปลาร้า
ยกขน่อยตุกเรา เรื่อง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 
อืม แล้วก็แข็งมากมาก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กับคลิปกินส้มตำแซ่บๆนะคะ วันนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้โมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ